กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 นะคะ วันนี้นะคะหนึ่งก็จะเอากุหลาบที่ดอกใหญ่มากและหอมมาก เลี้ยงยากไหมก็เลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับต้นอื่น แต่เดี๋ยวหนึ่งจะบอกรายละเอียดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ดอกเขาใหญ่ขนาดนี้นะคะ ประมาณ 3 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะด้วยนะคะ เบื้องต้นนะคะ หนึ่งก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เก็บรายละเอียดทั้งหมดของต้นนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่หนึ่งชอบมาก ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านหรือ Roseland Garden ได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือ Spirit of Freedom นะคะ เป็นกุหลาบของค่ายเดวิดออสตินนะคะ สำหรับต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่หนึ่งเปลี่ยนจากการซื้อต้นเล็กๆมานะคะ ต้นเล็กๆก็คือพวกที่ต้นสูงประมาณร้อยไม่ถึงร้อยสิ ประมาณ 60-70 เซนนะคะ มาซื้อเป็นหลัก170 เซนนะคะ อันนี้เขาต้นใหญ่มาแล้วตั้งแต่แรกนะคะ โอ้โห แบบเป็นประมาณว่ากัดฟันซื้อมาก ตอนนั้น 400 บาทนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากได้แบบต้นใหญ่ๆเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ซื้อร้านรักมิตรตลาดไทยก็ได้นะคะ หรือรักมิตรซับม่วงก็ได้นะคะ ที่โคราชนะคะสำหรับต้นนี้นะคะหนึ่งเริ่มปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนกันยานะคะ ก็คือวันที่ 3 กันยานะคะ ต้นเขาคือจะสูงอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นน่าจะสูงประมาณ160 เซนแล้วล่ะ นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาเจอตอนช่วงนั้นนะคะ ก็คือว่า มีอาการเป็น โรคราใบจุดนะคะ ติดจากต้นกุหลาบต้นอื่นนะคะ
เป็นสภาพตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ ก็พุ่มสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ซ้อนกระถางด้วยการเอากระถาง 15 นิ้วนะคะรองก้นไว้ก่อน เพราะว่ารากเขาเนี่ยทะลุกระถางเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยพอต่อมาเนี่ยน้ำก็ท่วมหน้าบ้านนะคะ แล้วรากเขาก็เลยถูกแช่น้ำนะคะ ทำให้ราก ก้นกระถางอ่ะเป็นสีดำๆนะคะ เหมือนเป็นรากเน่านะคะ เห็นไหมแบบนี้ นะคะ หนึ่งก็เลยจัดการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าดินของเขาเนี่ยแน่นมากนะคะ แล้วก็เริ่มเสื่อมแล้วนะคะ ก็เลยดึงไม่ออกนะคะ เลยต้องเอาเขาเนี่ยแช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือไปเปลี่ยนต้นอื่นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถดึงขึ้นจากกระถางได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการ เปลี่ยนกระถางที่เพื่อนๆได้มานะคะ ที่เป็นกระถางใบเล็กๆนะคะ ถ้ากุหลาบที่เพื่อนๆได้มานะคะ ดินแน่นแล้วก็ดึงจากกระถางไม่ได้นะคะ แนะนำว่าอย่าฝืนนะคะ ให้เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ ค่อยเอาดินเก่าออก ค่อยๆเอาออกนะคะ เอาออกเท่าที่เอาออกได้มากที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกทั้งหมดจนรากเกลี้ยงจน มีแต่รากฝอยไว้นะคะเนี่ยค่ะ ค่อยๆแงะออกนะคะ เรื่อยๆแบบนี้นะคะ คือเราแค่ สะกิดสะกิดเฉยๆนะคะ ไม่ได้แบบแงะจนแบบดึงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ พยายามทำให้เบามือที่สุดนะคะ แล้วต้นกุหลาบของเพื่อนๆเนี่ยจะรากกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะคะ ถ้ารากกระทบกระเทือนน้อยที่สุดเนี่ย เวลาเราเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยบำรุงต่อเขาจะฟื้นตัวไวนะคะ นี่ค่ะ ในดินก็จะมีหลายอย่างนะคะ ดินจากสวนก็มีทั้งหินมีทั้ง ก้อนดินเหนียวนะคะ ที่ติดพันอยู่ตรงรากนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ทางสวนน่าจะชอบใช้ปุ๋ยออสโมโคสกันเหมือนกันนะคะเนี่ย รากเขาเยอะมากเลยค่ะต้นนี้นะคะ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับการซื้อต้นใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็หลังจากเราแกะดินเก่าออกได้มากที่สุดแล้วเราก็จะโรยด้วยบาซิลัสเบอร์3นะคะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องรากเน่าแล้วก็ป้องกันด้วยนะคะ ก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รองไว้ต้นกระถางก้นกระถางเลย แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินกบๆด้านข้างนะคะ เพิ่มนะคะ เพราะว่าตรงกลางเขามีดินเก่าอยู่แล้วเนาะ นะคะ ก็กบๆไปให้ทั่วเลยนะคะ พยายามอัดด้านข้างก็พอนะคะ ไม่ต้องไปอัดตรงกลางนะ ถ้าเกิดไปอัดตรงดินตรงกลางเนี่ย อาจจะทำให้เขา รากหลุดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากนะคะ เพื่อนๆ ห้ามให้โดน ความร้อนนะคะ หรือแสงแดดจัดๆเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนกระถางของเราเนี่ยทำให้เขาสูญเสียน้ำแล้วก็ระบบรากเขาเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ หลังเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องรดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะ แล้วก็เอาเขาไว้ในที่ร่มไม่ให้โดนแสงแดดหรือความร้อนใดๆเลย เพื่อลดการคายน้ำต่อนะคะ ถ้าเกิดเขายังถูกแดดเผาหรืออะไรช่วงนี้เนี่ยอาจจะกลับดาวกุหลาบได้เลยนะคะ 7 วันนี้นะคะ เราจะงดปุ๋ยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงรดน้ำอยู่ไม่ให้ดินแห้งนะคะเพื่อนๆ ปริมาณที่ลดก็ลดแค่พอดินหมาดๆเฉยๆ ไม่ต้องลดจนแฉะไปนะคะเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรากเขาจะเน่าได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในที่ร่มนะคะ จากนั้นก็คลุมสแลนนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ให้รอบด้านเลยทั้ง4ทิศนะคะ เพื่อกันแดด2ด้านข้างนะคะ สแลนนี้ใช้แค่ชั้นเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องหลายชั้นนะคะ เดี๋ยวจะ แสงไม่เข้ามากนะคะระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆ อย่าทำนะคะ ก็คือการเอากุหลาบที่ต้นที่เป็นโรคนะคะ มาอยู่รวมกันกับต้นที่ไม่เป็นโรคนะคะ เหมือนเคสนี้เนี่ยหนึ่งพลาดนะคะ ตรงที่เอาพวก Caucasus Rose แล้วก็ Earth Lady หรือต้นอื่นๆที่ติดโรคราใบจุดมาจาก Earth Lady นะคะ มารวมอยู่ในนี้ค่ะ ตรงกลุ่มที่เปลี่ยน ดินนะคะ ปรากฏว่า สิ่งที่เจอก็คือหลังจากเปิดออกมาหลังจากครบ 7 วันครบกำหนดนะคะ ที่เราสามารถบำรุงหรือใส่ปุ๋ยได้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ Caucasus Rose นี่คือจากใบเขียวๆแบบเมื่อกี้นะคะ กลายเป็นใบเหลืองหมดเลยนะคะ คือเปิดออกมาคือตกใจมากนะคะ ไม่คิดว่าโรคราใบจุดเนี่ยจะรุนแรงขนาดนี้นะคะ แล้วก็เหมือนต้นนี้นะคะต้นนี้ชื่อเฮอร์เซอร์กินคริสติน่านะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือมองเคอร์ค่ะ ใบหายหมดเลยนะคะ สำหรับกระถางที่โดดเด่นสีขาวนั้นก็คือต้น Spirit of Freedom นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นพลูมนะคะ ตอนนั้นตกใจมากไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า คือสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นกันด้วยการดูแลแบบนี้เลยค่ะ ก็คือล้างใบทุกวันนะคะพ่นล้างทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ มีการใช้กำมะถันคูมูลัสนะคะ ในการพ่นตอนกลางคืนนะคะ ทุกๆ 3 วันเลยนะคะ อัตราส่วนก็คือใช้เพียงแค่ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ1ลิตร แล้วก็สารจับใบ 0.5 ซีซีนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็เอามาพ่นใต้ใบตามบนใบนะคะ พ่นแบบผ่านนะคะ อย่าพ่นซ้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบจะไหม้ได้นะคะ โดยการพ่นจะพ่นตอนเย็นนะคะ ที่ไม่มีแสงแดดหรืออากาศไม่ร้อนแล้วนะคะ พ่นไปให้ทั่วๆเลยค่ะ หลังจากนั้นตอนเช้านะคะ ก็ ล้างใบนะคะเพื่อนๆ ให้ทั่วๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือต้องล้างกำมะถันออกนะคะ เพราะว่ากำมะถันนี้เขามีฤทธิ์ร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราพ่น ตอนกลางวันถามว่าพ่นได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเลือกตอนเช้าที่อากาศไม่ร้อนแดดไม่ลงนะคะ เพื่อที่ว่าใบเขาจะได้ไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆ ตารางใส่ปุ๋ย1ข้อใช้ของแพทรีเซิร์ฟนะคะ ของอาจารย์เรวัตค่ะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ที่บำรุงก็มีตามนี้เลยค่ะ ตามตารางนั้นเลยนะคะ แต่เพิ่มเติมในส่วนของมิกสเปรย์นะคะ แล้วก็ น้ำหมักปลานะคะ แล้วก็ปุ๋ยกระดูกเพิ่มไปด้วยนะคะ จาก1ใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณ1เดือนนะคะ อันนี้คือเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือน ตุลาเนาะที่1เริ่มเปลี่ยนดินนะคะ ผ่านไป1เดือนก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เข้าสู่หน้าหนาวพอดีนะคะ เขาก็ออกดอกแบบนี้ค่ะ เราก็ดูแลให้ดีนะคะ ช่วงนี้อย่าให้มีไรแดงนะคะ ด้วยการล้างน้ำใต้ใบตลอดนะคะแล้วก็พ่นคุมรัสให้ต่อเนื่องนะคะ รวมถึงใช้บิวเรียด้วยนะคะ ในการพ่นสลับกับคูมูลัสนะคะ เพื่อที่ ไล่พวกแมลงนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือคูมูลัสอ่ะเขาจะมีฤทธิ์ร้อนเนาะพอพวกแมลงอะไรเงี้ยเขามาใกล้ก็อาจจะแบบทำให้เขา ไม่ชอบนะคะ แล้วก็รวมถึงมีกลิ่นด้วยนะคะ ที่แรงๆแมลงก็ไม่ชอบกลิ่นแนวๆนี้นะคะ ส่วน เชื้อราบิวเรียเนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกแมลงหรือว่าพวกหนอนอะไรเนี่ยโดนเนี่ย เขาจะเข้าไปทำลาย จนทำให้พวกนี้เนี่ยไม่สามารถกินอาหารได้แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ การใช้สลับกันก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันแมลงได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ไม่เกิดอาการเขาเรียกอะไรนะ ดื้อยาอะไรประมาณนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นยานะ มันก็เป็นกำมะถันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดจัดอยู่ในกลุ่มของพวกชีวภาพก็ ถือว่า ไม่ใช่ชีวภาพก็เป็นเคมีอย่างหนึ่งแต่เป็นเคมีที่ไม่อันตรายเท่ากับพวกยาฆ่าแมลงโดยตรงนะคะ ก็สามารถใช้ได้สำหรับเพื่อนๆที่สายที่เป็นชีวภาพที่ไม่อยากจะใช้สารเคมีแรงๆนะคะ สำหรับ Spirit of Freedom นะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อได้นะคะสำหรับดอกของเขาเนี่ยจะขนาดใหญ่นะคะ ที่หนึ่งปลูกเนี่ยลองวัดแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ ขนาดดอกจะอยู่ประมาณที่ปลูกล่าสุดนี้นะคะ ก็คือใหญ่สุดก็คือ3นิ้วนะคะ สำหรับดอกบานนี้จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันค่ะ แล้วก็จะโรยไปนะคะ3 นิ้วหมดเลยนะคะ แล้วก็ ช่อใหม่ที่เกิดขึ้นมาถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะออกดอกได้แบบเป็นช่อประมาณ4ดอก แต่ว่าเราจะไม่ปล่อยทั้ง4ดอกนะคะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยดอกตรงกลางอะค่ะ เขาจะดอกเล็กนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งจะเด็ดตรงกลางออกนะคะ ดอกกลางออกแล้วก็เหลือไว้เพียงแค่3ดอกนะคะ ที่ว่าช่อนี้จะได้ดอกใหญ่ๆนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ถ้าเกิดวัดจากกระถางขึ้นมานะคะ คือ Spirit of Freedom นี้เป็นกุหลาบพุ่ม ที่สูงมากนะคะ ปัจจุบันของหนึ่งเนี่ยวัดแล้วอยู่ประมาณ170เซนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดที่จะปลูก Spirit of Freedom นะคะ ก็จะต้องเผื่อพื้นที่ที่ปลูกเนี่ย ให้มีความสูงเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกุหลาบพุ่มสูงมากค่ะ แล้วก็ให้ดีควรจะหาซุ้มมาใส่ให้เขาหน่อยนะคะ แต่ว่าของหนึ่งไม่ได้ใส่ซุ้มนะเนี่ยค่ะ ขนาดดอกของเขานะคะ ด้านกว้างก็อยู่ประมาณเกือบ2นิ้วเลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับถ้วยน้ำพริกก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ปลูกอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ภาคกลางนะคะ ใช้น้ำคลอรีนรดทุกวันนะคะ เหมือน ก็สภาพเนี่ยค่ะ ใบนะคะของเขาก็อยู่ประมาณ เนี่ยความยาวสูงสุดก็อยู่ประมาณ4นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดขนาดใบก็อยู่ประมาณ2นิ้วนะคะ เนี่ยความกว้างก็ประมาณ3สำหรับหนามนะคะหนามของเขาจะไม่เป็นหนามแบบใหญ่ๆนะคะ จะเป็นหนามแบบเล็กๆฝอยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถือว่า ไม่ดุเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหนามใหญ่เนี่ยจะทิ่มได้ดีนะคะ แต่อันนี้ก็คือทิ่มแล้วไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ เป็นหนามฝอยๆเล็กๆเต็มเลยนะคะ ตามกิ่ง ทุกกิ่งเลยนะคะ ยันคอกุหลาบเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาหลังจากบานแล้วนะคะ วันแรกนะคะ ก็จะแย้มๆแบบนี้แล้วก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ประมาณ3นิ้วนะคะ สีก็เป็นสีชมพูนะคะ อ่อนนะคะ แนวนี้เลยค่ะ สีอ่อนหวานเลยนะคะ หวานมากเลยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีเข้มไล่ออกมาข้างนอกเป็นสีอ่อนนะคะ พอบานไปผ่านไปหลายๆวันนะคะ ประมาณ2วันถึง3วันก็จะสีซีดลงนะคะ จากนั้นก็ร่วงไปนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นกลีบเล็กๆฝอยๆนะคะ ส่วนกลีบชั้นนอกนะคะ จะประมาณ5ชั้นได้นะคะ ก็จะเป็นกลีบใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบทรงถ้วยแบบนี้เลยนะคะ นี่ถ้าเกิดตอนเขาตูมเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ประมาณอยู่ประมาณ1นิ้ว แต่ถ้าบานแล้วเนี่ยก็จะ ใหญ่ประมาณ2ถึง3นิ้วไปเลยนะคะ ต้นที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นช่วง ฤดูหนาวแล้วนะคะ ที่ถ่ายทำนี้นะคะสำหรับดอกนี้อยู่ประมาณวันที่ 11ถึง12 พฤศจิกายนนะคะ เป็นดอกแรกเลยของต้นนี้สำหรับหนึ่งนะ ที่หนึ่งปล่อยดอก กลิ่นของเขานะคะ ก็คือเป็นกลิ่น Myrrh นะคะ กลิ่น Myrrh ก็คือจะเป็นกลิ่นหอมๆหวานๆอ่อนๆนะคะ ไม่ถึงกับแรงเกินไปไม่เหมือนถึงขั้นบิชอปนะคะ กลิ่นเขาแบบพอดมแล้วจะรู้สึกละมุนละมุนนะคะ กลิ่นหอมออกแนวปานกลางค่ะ ไม่แรงนะคะ แล้วก็ดอกออกดอกเป็นช่อได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นสมบูรณ์นะคะ ของเขานะคะอยู่ทั้งหมดนะคะ ประมาณ200กว่ากลีบเลยทีเดียวนะคะ ก็คือจะมากตรงกลางอะค่ะ เป็นกลีบฝอยๆนะคะ ความสูงของต้นนะคะ ถ้าเกิดข้อมูลต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าสูงประมาณ6ฟุตนะคะ หรือประมาณ185เซนติเมตรนะคะ ของหนึ่งเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดวัดจากกระถางขึ้นมาจากตอปากขึ้นมาอยู่ประมาณ120เซนก็ได้ขนาดนี้นะคะ ประมาณ3นิ้วนะคะ เวลาเขาบานเต็มที่แล้วดอกเขาจะหนักค่ะ เขาก็จะ ทิ้งตัวลงมาแบบนี้เลยนะคะ โค้งลงมาเลย ก็เป็นข้อดีของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าต้นเขาสูงเกินไปเราก็ไม่สามารถดมได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของกุหลาบที่พอบานแล้วคว่ำหน้าลงนะคะ ก็คือเวลาโดนฝนเนี่ยเขาก็จะไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ไม่ร่วงนะคะ ก็หน้าก็ยังสวยอยู่อย่างนี้นะคะ หน้าไม่สู้แดดนะคะ ก็จะบานนานนิดนึงนะคะ หน้าจะสวยแบบนี้จนร่วงเลยนะคะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งก็คือคนปลูกไม่ต้องปีนขึ้นไปนะคะ ดม ลองคิดดูถ้าเกิดว่ากุหลาบแบบต้นสูงแบบเนี้ยประมาณ100 กว่า เราจะเชยชมเขาได้ยังไงจะดมเขาได้ยังไง ถ้าเกิดเขา เงยหน้าขึ้นฟ้านะคะ มันก็จะยากอยู่เนาะ ฉะนั้นเนี่ย หนึ่งว่าก็เหมาะสมแล้วล่ะที่เขาบีดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่พอบานเต็มที่นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เลยก็คือ5 เซนนะคะ เนี่ยดอกฟอร์มสวยสุดแล้วนะคะ ดอกนี้นี่แล้วก็เนี่ย ก้านดอกเขาก็จะยาวนะคะ กิ่งเขาก็จะอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครจะปลูก แบบให้เลื้อยก็ทำได้อยู่นะคะ เพราะว่าข้อมูลจากต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นทั้งพุ่มสูงแล้วก็แบบเลื้อยด้วยนะคะ สำหรับสาวกกุหลาบ พันธุ์อังกฤษนะคะ แล้วก็อยากได้ดอกใหญ่ๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ Spirit of Freedom นะคะ ดีปลูกเองแล้วนะคะ ลองดูแล้วก็เนี่ย3 นิ้วเป็นอะไรที่แบบไม่คิดเลยว่า ภาคกลางจะดอกใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ พอใส่ปุ๋ย พ่น ควบคุมพวกราพวกโรคอะไรได้ดีๆนะคะ ใบเขาก็จะสวยอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ดอกก็สวยด้วยนะคะ หลักๆนะคะกุหลาบถ้าเกิดอยากให้ได้ดอกสวยนะคะ เพื่อนๆจะต้องบำรุงรากเขาให้ดีๆ ให้รากเยอะๆเพื่อที่เขาจะได้ดูดซึมอาหารได้ดีๆนะคะ แล้วก็มีใบเยอะๆ ถ้าใบเยอะๆก็จะช่วยในการปรุงอาหาร แล้วก็สะสมอาหารตามกิ่งก้านอะไรเยอะๆ เวลาเขาแตกตาแตกกิ่งมาใหม่เขาจะเป็น กิ่งที่สมบูรณ์นะคะ ตาไม่บอดนะคะ แล้วดอกเขาก็จะออกแบบนี้ค่ะเห็นไหม กิ่งนี้ก็ออกดอกแบบ2 ดอกเลยนะคะ แล้วก็ต้นเขาก็จะสูงขึ้น Spirit of Freedom นะคะ เท่าที่ปลูกเนี่ย ทุกๆยอดที่แตกใหม่ ก็ออกดอกนะคะ น้อยมากที่จะแบบเป็นยอดบอดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ยาวนิดนึงเนาะขอเก็บเป็นบันทึกความทรงจำของส่วนตัวไว้นะคะ เพราะว่า เป็นต้นที่รู้สึกถูกใจมากตั้งแต่เคยปลูกกุหลาบมา5 ปีเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ารอบดอกเขาช้านะคะ อันนี้หนึ่งไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหนึ่งเพิ่งปลูกมาได้แค่2 ฤดูเองก็คือฝนกับ หนาวเนาะแล้วบังเอิญช่วงที่เขาฟื้นตัวเนี่ยดันเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขายังคงออกดอกอยู่ไหม ส่วนหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยออกดอกแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนหนึ่งซื้อมาคือเขาก็มีดอกแล้วนะคะ แต่ว่าหนึ่งเด็ดทิ้งไปแล้วตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ยังไงก็รอชมกันต่อไปนะคะ ว่าต้นนี้จะอยู่กับหนึ่งนานแค่ไหนนะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักมาได้นะคะ หรือมาคุยกันได้นะคะ โดยส่งรูปมาได้ที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ หรือโรสแลนด์การ์เด้นนะคะหนึ่งจะเข้าไปตอบนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ลากันด้วย Spirit of Freedom ดอกสวยๆแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาแบบไม่ข้ามให้หนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ มีเงินไปเอฟกุหลาบกันเยอะๆ แล้วก็ปลูกกุหลาบได้งามๆ มีกุหลาบบานๆสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ